รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
โอ้ย ร้อนมากๆเลยข้างนอกฝุ่นก็เยอะ
ไปไหนมาเจ๊ไปไหนมา
ก็วันนี้อยากได้ของชิ้นหนึ่งก็ไปดูว่าบางห้างก็เซลล์อีกบางห้างไม่เซลล์เพื่อเทียบราคากันเซลล์สองห้างราคาไม่เหมือนกันนะ
แล้ว เจ๊เจ๊ไปมาหลายห้างเลยเหรอเพื่อสืบว่าอะไรราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะ ใช่ ตามคอนเซปต์ใช้เงินอย่างชาญฉลาดต้องเช็คของอะไรที่ปริมาตรเท่ากันแล้วถูกกว่า
เจ๊ นี่ไง นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวนี้เขายุคดิจิทัลแล้วจ้ะเจ๊
เป็นยังไงดิจิทัลจ๊ะ
นี่นะ บางแอปเหมือนฉันเวลาฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินใช่ไหม
มันมีอะไรให้เช็ค อ่า
แอปเดียวอ่ะเปรียบเทียบราคาให้หมดเลยเธอจะไปให้เหนื่อยทำไมเธอแบบเขาเปรียบเทียบราคาให้หมดว่าที่ไหนอะไรเท่าไหร่อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอปเดียวเทียบราคาให้ระหว่างสายการบิน
ใช่ เออเขาก็เปรียบไม่เฉพาะสายการบินด้วยที่พักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละ เหรอ
ดิจิทัลดิจิทัลปิ้งเดียวรู้เลยที่ไหนเท่าไหร่ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันต่อดีกว่า นะ
ดีมาก
เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ digital banking ที่มันจะช่วยเรื่องการใช้
ใช่ จะได้ประหยัดเวลาไม่ได้เสียใจแบบฉันวันเนี้ย
อะไร แบบชาญฉลาด เนาะ
อ่ะโอเค
เข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
อันนี้ดิจิตอลช่วยได้นะครับ
อ่า
คือเวลาเราซื้อของทำยังไงให้ได้คุ้มที่สุด ให้ได้ของดีที่สุดเนี่ยจริงๆผมแบ่งเป็น
อ่า ค่ะ
3 เรื่อง
จ้ะ
อันแรกก็คือซื้ออะไรสองคือซื้อที่ไหน อย่างเมื่อกี้ฮะที่เราไปตระเวนดูว่าที่ไหนให้โปรโมชั่นดีที่สุด
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียว เพราะเดี๋ยวนี้มีเรื่องบริการหลังการขาย
อ่า
มีระยะเวลาประกันนะครับ
อ่า
ซึ่งแตกต่างกันในแต่ละที่นะครับ3จ่ายด้วยอะไร
อืม
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
นี่เห็นไหมเจ๊นี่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 อย่างแอปนี้นะเนี่ยปึ้งเดียวเจ๊จะบินไป
ไหนดูซิ
ดาวอังคาร <laughs> เจ๊ก็
เอาการเลยเหรอเอาจันทร์ก็พอแล้วมึง
search ได้เลยว่าแบบ
อุ้ย
ตั๋วเต๋ออะไรที่พักอะไรเงี้ยเห็นป่ะสะดวกไปห้างไปออกไป
อยาก จัดมาเลย
นี่นี่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ขนาดห้างนะเจ๊ฉันเห็นเขามีช้อปปิ้งออนไลน์มีแบบอะไรอย่างเงี้ยเธอแทบไม่ต้องไปเลย
ใช่ ก็จริงแล้วช้อปปิ้งออนไลน์อยู่นะแต่ว่าเวลาเช็คของแบบนี้ก็ต้องไปเช็คของตามห้างเพื่อมาซื้อออนไลน์ไง
อืม out
เอา <laughs> ใครเหรอ
ฮะเปล่า
ใครเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
นี่แต่นัดฝุ่นไว้จำได้ไหม
นัดสิเพราะว่าดูอยู่ใกล้ฝุ่นแล้วมีความสุขมากเขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆเด็ก
ไม่เราต้องคบเด็กเพราะว่า
เออ
เด็กดูมีพลังในการแบบว่า
เอาฉันไม่ต้องห้ามคบเธอเด็กไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเราจะได้อัปเดตไง
เรานัดยังไง
เขาแบบดิจิทัลมาดิจิทัลเอามาพอดีเลยเห็นไหม
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ ว้าวต้องบอกเลยนะคะสองคนนี้นัดกันมาหรือเปล่า
อันนี้แต่งตัววัยรุ่นทั้งคู่
วัยรุ่นมากเลย
ดู เสื้อฝุ่นโชว์เสื้อหน่อย
นี่ครับเสื้อ Tomorrow by UOB
เห็นไหม
ยายอยากได้อ่ะ
เจ๊พูดดักนี้น้องก็ต้อง
ขอบคุณมากนะคะฝุ่น
โอ้ครับยินดี
ยัง
อยากเลย ขอบคุณไว้ก่อน
เสื้อตัวมันเล็กเจ๊ใส่ไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรสองตัวมาเย็บหน้าหลังขยายได้จะสามารถ
โอ้โห ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เจ๊เขาเหนื่อยเลยวันนี้
ครับ
กันไร
หอบเลยจ้า
ไปไหนมาครับผม
ต้องบอกว่าพี่อะอยากได้ของชิ้นหนึ่งเลือกดูแล้วแล้วก็ไปดูตามห้างว่าราคาเท่าไหร่
อืม อืม
ฮะ
มันมี on sale กับ
ครับ
ราคาปกติเพื่อก็กลับมาดิจิทัลเหมือนกันก็เดี๋ยวจะมากดซื้อใน
อืม ไม่แต่เจ๊ไปสำรวจมา10ห้างตอนนี้ในปอดอมฝุ่นอยู่แบบว่า
ไลน์ อมฝุ่นไปแล้ว ใช้เวลาประมาณสัก5 ชั่วโมง
เออ
เหนื่อยมาก
เนี่ยเขายุคดิจิทัลไม่เชื่อถามฝุ่นดูอะ
ใช่ใช่ อ่ะ
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไงอยากรู้
คือจริงๆเนี่ย อันนี้ดิจิตอลช่วยได้นะครับคือเวลาเราซื้อของทำยังไงให้ได้คุ้มที่สุดให้ได้ของดีที่สุดเนี่ยจริงๆผมแบ่งเป็น3เรื่อง
อ่า อ่า ค่ะ จ้ะ
อันแรกก็คือซื้ออะไรนะครับคือหาข้อมูลก่อนเพราะปัจจุบันนี้มันก็มีของให้เลือกเยอะอย่าง
อ่า อืม
อืม
ค่ะ
สมมติพูดกันเรื่องฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหม
อ่า
อ่า
ครับตอนนี้คนซื้อเครื่องฟอกอากาศ
โอ้
ก็
อ่า
จริง
ต้องมาหาข้อมูลว่าเอ๊ะรุ่นไหนดีรุ่นไหนกันภูมิแพ้รุ่นไหนราคาประหยัด
อ่า ดูฆ่าเชื้อโรคไหม
ใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ
อันนี้ก็คือซื้ออะไร
อืม
2คือซื้อที่ไหนอย่างเมื่อกี้ฮะที่เราไปตระเวนดูว่าที่ไหนให้โปรโมชั่นดี
อืม
อ่า
ที่สุด ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวนี้มีเรื่องบริการหลังการขาย
อืม อืม
อ่า
มีระยะเวลาประกัน
อืม
นะครับซึ่งแตกต่างกันในแต่ละที่นะครับเพราะฉะนั้น2คือซื้อที่ไหน
อ่า อืมอืม อ่า
อืม
3จ่ายด้วยอะไร
อื
อืม
เพราะสมัยนี้เวลาที่ที่หนึ่งอย่างสมมติห้างห้างหนึ่งครับอาจจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้
ม ค่ะ
debit card ก็ได้ QR code ก็ได้มีวิธีการจ่ายเงินสารพัด
อ่า ค่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะให้ความคุ้มที่ไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้พี่เสริมนะคะ
อืม
หลังจากที่ไป survey มาแล้ว เราพบว่าพอเราจะซื้อห้างเนี้ย อีกห้างหนึ่งแพงกว่าแต่อีกห้างเนี้ย
อืม
ไอ้ห้างที่แพงอ่ะมันมีโปรโมชั่น
อ่
อ่า
ซื้อแล้วเอาแต้มมาลดลดแล้วได้ส่วน
า
ครับ
เบิ้ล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 แล้ว
เออเออเออ
อ่า
คำนวณมาเสร็จ
เออ
มันถูกกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า
ใช่ ใช่
วิธีการ
แต่อันเนี้ยเราต้องไปแต่ละห้างถึงจะท่ราบว่าแต่ละที่มีโปรโม
ใช
มีอะไ
ชั่นอะไร
ใช่ถูกถูก
ร
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าสมัยเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีออนไลน์และมันมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับเริ่มจากซื้ออะไรอย่างสมมติคุยกันเรื่องเครื่องฟอกอากาศนะครับ
อ่า อ่า จ้ะ
เดี๋ยวนี้เข้าไป search ในออนไลน์มีคนทำเปรียบเทียบไว้ให้เลยใช่ไหมครับว่าสมมติว่าเครื่องฟอกอากาศ5ยี่ห้อ
อืม
นะครับราคาแต่ละอันเท่าไหร่ แต่ละอันมีพลังงานในการกรองเท่าไหร่นะครับแล้วก็บางอันสามารถที่จะกันภูมิแพ้ได้หรืออะไรเงี้ยครับก็คือจะมีการเอาสเปคมาเทียบเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องไปดูโบชัวแต่ละยี่ห้อก็มีการเอามาเทียบแล้ว
อืม อ่า อ่า เท่าไหร่ อ๋
อืมอื
นะครับ
ออุ๊ยเลิศมากเลยอันนี้นะ
ม เห็นไหมไม่ต้องไปเลยฝังฝุ่นนี่ดูแล้วนะ
อืม
เนี่ยแล้วง่ายด้วยนะ จะซื้อสักอย่างหนึ่งเอาทำการบ้านอะไรก่อน
ใช่ครับ
เออ
เสร็จแล้วซื้อที่ไหน
อ่า
ซื้อที่ไหนเนี่ยก็เหมือนกันครับอย่างที่พี่การบอก
เออ อืม
เดี๋ยวนี้อย่างเว็บอย่าง Skyscanner อย่าง
อืม
อ่า
Expedia ใช่ไหมครับแทนที่เราจะต้องไปเว็บไซต์ของแต่ละสายการบิน
อ่า อ่า
เออ
สมมุติว่าจะหาตั๋วเครื่องบินสัก route หนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
ฝุ่นเหมือนฝุ่นรู้เลยเมื่อกี้พี่ให้เจลูกหมูดูพี่ก็เข้า
อ่า
Sky Scanner
ใช่
ใช่
จริงอืม
เพราะว่าอย่างเงี้ยครับมันรวมทุกสายการบินมาถูกไหมครับ
แล้วยังไงคะ อ่า
อืม
สมมุติว่าเราใส่วันที่ใส่ route เข้าไปปุ๊บมันก็ไปสแกนโปรโมชั่นหรือว่าดีลที่ดี
อืม อ่า อื
เนี่ย
มอ่า
ที่สุดจากทุกสายการบินขึ้น
เห็นนะอ่ะพอสแกน
อ่
มา
ปุ๊บเนี่ยขึ้นมา
า
ใช่ไหมครับ
เลยสายการบิน A B C D มีราคาเท่าไหร่อะไรไงใช่
แล้วเราเลือกได้ว่าอยากจะเป็น one stop หรือจะเป็น non
เออ non
อ่
stop นะค
stop
า
รับอยากจะบิน
เออ
business class economy class แล้วมันก็จะหาดีลที่ดีที่สุดบางทีมันเอาสองสายการบินมารวมให้เราด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อ
ขา
เออ
เหรอ
ไปไปสายการบินหนึ่ง
ใช่
อ๋อจริง
อ่า
ขากลับกับ
เปล่า
กับอีกสายการบิน
สายการบินหนึ่ง
เห
หนึ่ง
ที่ได้ราคาที่ดีที่สุด
รอ อ๋
ถูก
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยการใช้
อ
tools พวกนี้ครับมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ดีลที่ดีที่สุดโดยที่ไม่
อืม
อืม
ต้องไปเสียเวลาหาแต่ละที่
เดี๋ยวถามหน่อยสิโอเคนี่คือเรื่องท่องเที่ยวแต่ว่าถ้าซื้อของเนี่ย
ครับ
เราสามารถจะ search ใน Google ได้ไหมว่าเราอยากได้ราคาเปรียบเทียบมาเพื่อให้มันไปหาเว็บให้เราอ่ะ
จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเว็บที่ทำพวกเรื่องราคาเปรียบเทียบเนี่ยในเกือบจะทุกเรื่องแล้วครับในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ไอทีก็มี
อ่าอ่า อ่า
เรื่องท่องเที่ยวนี่เยอะเลยนะครับโรงแรมตั๋วเครื่องบินนะครับ
อ่า อืมค่ะ
หรือจริงๆแล้วทุกอย่างฮะตอนนี้มันก็มีพวกเว็บที่เขาเปรียบเทียบในเรื่องต่างๆ even ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเอง
อ่า อ่า
อย่างประกันใช่
อืม
อ่าอืม
ไหมครับประกันรถยนต์อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เข้าไปก็จะมีเว็บที่เขาเป็น
อ่า
aggregator
อ่า
ที่เขาหาข้อมูลไว้ให้นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้นั้น step แรกก็คืออยากจะให้ลองใช้
อืม
อุปกรณ์พวกนี้นะครับ
อ่า
อืม
ทีนี้เนี่ยพอหามาเสร็จเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้ซื้อที่นั่นนะครับ
อืม
อ่า
บางทีเราก็ต้องกลับไปเช็คเหมือนกันอย่างสมมติเรื่อง
อ่า
airline อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออ
พี่การอาจจะทราบดีว่าบางทีเรา
อ่า
search จาก Skyscanner
เออ
อ่า
ทำให้เรารู้ว่าอ๋อสายการบินนี้บิน route นี้ด้วยบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำ
เออ
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ถูก
อ่า
แต่บางทีพอเรากลับไปเช็คที่เว็บไซต์สายการบินเองอาจจะมีเงื่อนไขที่ดีกว่าก็ได้
อ๋
ใช
เพราะฉะนั้นบา
่
อ
งทีเราต้องใช้2อย่างนี้คู่กันคือใช้ไอตัว
อ่า
aggregator เนี่ย
นี่ใช้อย่างนี้จริง
อ่า
ในการ search ใช่
เหรอ เออ
ๆนี่ถูกแล้วบางที
ไหมฮะ
เออ
มีเช็คแบบ cross check ด้วยนะ
อ่า
ใช่
ไม่รู้ฝุ่นเป็นหรือเปล่าสมมติพี่การเข้า
อ่าเป็นไงอ่ะ
Sky Scanner
อ่า
ปุ๊บได้ราคามาแล้ว ไอใน Sky Scanner ก็จะมี10ราคาที่ใกล้เคียงกัน
อ่า
อ่า
แต่บางอันอะบวกค่าธรรมเนียมปุ๊บแต่ cross check กลับไปดูที่สายการบินแล้วทางอ้าวกลายเป็นถูกกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
นะมันจะแบบว่า
อ่า เหมือนกับว่าได้ข้อมูลเบื้องต้นมาระดับหนึ่งแล้วก็
ใช่
ใช่
เข้าไป insert ในสายการบินนั้นๆ
ครับ
ใช่
ว่าพอหักกบลบกันแล้วเนี่ยคุ้มไม่คุ้ม
เออ
ใช่
อ่าใช่ไหมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหม
อืมใช่ใช่
เพราะบางทีมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องราคาด้วยสมมติ
อ่า
ถูก
Skyscanner อาจจะบอกว่าสายการบินนี้ถูก
อ่า
อ่า
ถ้าซื้อผ่าน Skyscanner
อ่า
ถูก
แต่พอไปที่สายการบินเองมันอาจจะมีเงื่อนไขอื่น
อาจจะแพงกว่าเออ
อ่า
หรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเช่น cancel ได้
อ่า
อ่า
โดยที่ไม่เสียค่าปรับ
อ่
ใช่ใช่
หรือว่ามีการยังไม่ต้องจ่ายเงินทันที
า
อืม
อย่างสมมติโรงแรมครับ
อ่า
อืม
อ่า
ไปจ่าย on spot นะวันที่เรา
อ่า
อ่า
เช็คอินเพราะฉะนั้นมัน
อ่าอ่า
ถูกถูก
จะมีเงื่อนไขอย่างอื่นที่นอกจากราคาอีกนะครับเพราะฉะ
ใช่
อืม
นั้นการใช้ทั้งเว็บไซต์ที่เป็น aggregator
อ่า
อ่า
กับตัวที่เป็นร้านค้าของแบรนด์นั้นๆเองร่วมกันเนี่ยบางทีก็ทำให้เราได้ดีลที่ดีขึ้น
อืม โอเคสายการบินรู้ละ
อืม
ว่าเข้าเว็บไซต์นี้แต่อย่างอื่นเนี่ยมันจะเข้าเว็บไซต์อะไร
เช่นเจ๊จะซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวเราว่ามาสินี่ลองถามฝุ่นไงเผื่อเขาจะให้คำแนะนำ
อ่า
แต่จริงๆอ่ะแนะนำว่าใส่ Google เข้าไปสมมติว่าอยากจะซื้ออะไรก็ตามนะครับใส่คำนั้นเข้าไปแล้วอาจจะบอกว่า Comparison หรือ
อ่า อ่า อืม อ่า
อ่า
ว่าเว็บเปรียบเทียบอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะ
อ่า
suggest ขึ้นมาเองอยู่แล้ว
นี่ไง
ครับ
อยากให้เขาบอกแบบนี้
ครับ
อืม
ซื้ออะไรก็ได้ตอนนี้นึกไม่ออกแต่ว่าอยากซื้ออะไรก็เปรียบเทียบไปเดี๋ยว
อ่า
อ่า
Google ออก
แหวนเพชร
อ่า <laughs> กี่กะลัด
เปรียบละเปรียบเทียบราคา
<laughs> อย่าไปพูดเรื่องนั้น
เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่
ใช่
อืม
เออชอบเออ
อีกอันหนึ่งก็คือพวกการรีวิว
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะได้จากเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าเขาอยากจะขายของเราใช่ไหม
อ่า
อ่า
ฮะ ก็จะเป็นการโฆษณา
อ่า
การพยายามบอกข้อดี
ชวนเชื่อ
แต่สมัยนี้ด้วยความที่มัน connect กันหมดเนี่ยมันก็จะมีบางคนที่เขาใช้งานจริง
อืม
เป็นลูกค้าจริงๆ ที่เขาใช้งานแล้วเขามารีวิว
อืม
ใช่ไหมครับ บางคนเป็น expert ในเรื่องนั้นๆ บางคนไม่ได้เป็น expert แต่เป็นคนใช้งานจริง
อ่า
อืม
ก็เป็นอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ
อ๋
อืม
เพราะว่าแทนที่เราจะไปเอาข้อมูลจากผู้ขายใช่
อ
อืม
ไหมครับ ซึ่งก็อาจจะมีการพยายามเน้นในสิ่งที่ตัวเองดีเนี่ย ก็ไปดูในสิ่งที่ลูกค้าคนอื่นที่เขาใช้จริง
อืม
นะครับ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์หรือว่ามีความคาดหวังที่คล้ายๆกับเรา แล้วดูซิว่าเขา
อืม
happy กับอันไหน เพราะอะไร
อืม
แล้วก็เอามาประมวลอีกที คือจริงๆเนี่ยทุกอย่างสมมติท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อ่า
อย่างสมมติเราเข้าไปใน Trip Advisor สมมติว่าเราไปดูโรงแรมสักโรงแรมหนึ่ง
อ่า อ่า
มันก็จะมีคอมเมนต์ของคนที่เคยไปพักมาก่อนใช่ไหมครับ
อืม
เวลาที่เราเข้าไปเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ทั้งที่ให้ 5
อืม
อ่า
มัน1ถึง5ใช่ไหมครับก็จะมีคนให้
อ่าอ่าอ่า
5 ให้ 4 ก็จะมีคะแนนเฉลี่ย
อืม
สมมติว่าโอ้โรงแรมนี้คะแนนเฉลี่ยดีจังได้
อ่า อ่า
4.5 แต่สิ่งที่ผมจะทำเพิ่มคือผมจะไปกดคนที่ให้คะแนน
เออ
1 หรือ 2 ว่าเขาบ่นเรื่องอะไร
เพื่อดู
อ๋
เออ
เพราะบางทีเนี่ยโดย
อ
majority คือคนที่ไม่เจอปัญหา happy
อ่า อ่า
แต่บางโรงแรมเนี่ยมันจะมีเรื่องที่
เออ
มีปัญหาเฉพาะ เพราะฉะนั้นวิธี validate ของผมอีกอันหนึ่งคือผมไปกด 1 กับ 2 ว่าเขาอะคอมเมนต์เรื่องอะไร
เฮ้ยนางมีเช็คข้อมูลสองด้าน
เฮ้ย เราชอบแบบนี้อะเราชอบแบบนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลยนะฝุ่นเขาจะดูว่า
คะแนนเฉลี่ย
ดีเพราะอะไรคะแนนเฉลี่ยคือ
ครับ
เอออืม
อะไรไม่ได้กลับมาดูว่าเอ้ยปัญหามันคืออะไรนะเอออย่างน้อยเราจะได้รู้ไง
อืม ใช่มีอีกเขาเรียกอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ครับใช่
อีกด้านหนึ่งซึ่งดี
อืม
แล้วก็ใช่
ไหมล่ะวิธีนี้ดีไหม
ซึ่งก็ดีนะครับเพราะบางทีเราไปเจอเรื่องที่เราไม่คาดคิดอย่างสมมติว่าอย่างโรงแรมอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเราจะได้คิดไว้ก่อน อ่า
อาจจะเป็นโรงแรมที่ทุกคน happy มาตลอดพอเราไปกด1กับ2อ๋อช่วงนี้มีก่อสร้างข้างๆเสียงดังมาก
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยคะแนนเฉลี่ยจะไม่ได้เคยบอกเราเพราะว่าการก่อสร้างมันเพิ่งเกิดขึ้นเดือนนี้แต่
อ่าเพราะมัน อื
เออ
พอเราไปกด1กับ 2นะครับเรา
ม
อืม
ก็จะเจอคนที่เพิ่งไปพักมา
อื
อ่า
แล้วบอกว่าโอ้ช่วงนี้มีก่อสร้างเสียงดังมาก
ม นี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะที่จะเรื่องของดิจิทัลที่ทำให้แบบโลกดิจิทัลที่ทำให้คนสะดวกสบายมากขึ้นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการจับจ่ายอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ใช้เงินอย่างชาญฉลาด
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะว่าฝุ่นจะมีอะไรมาแนะนำพวกเราอีกหรือเปล่าที่แบบว่าอัปเดตใหม่
อย่างสมมติบัตรเครดิต Tomorrow ตอนนี้ครับเราก็มีโปรโมชั่นว่าถ้าเกิดว่าใช้บัตร
ค่ะค่ะค่ะ
Tomorrow ผูกกับ
อ่า
Rabbit Line Pay ใช่ไหมครับผูกกับ
อ่า
True Money Wallet
อ่าอ่า
นะครับหรือ Even Grab นะครับแล้วเอาไปซื้อของปุ๊บมันก็มาตัดบัตรเครดิตได้
อ่า
rebate เพิ่มอีก 15%
ช่วง Insurance Clinic โดย FWD ประกันชีวิต
ชื่อวิทูลครับ ตอนนี้เป็นพนักงานประจำแล้วก็เริ่มมีธุรกิจส่วนตัว รบกวนแนะนำด้วยครับ
เจ๊นี่มาฟังเคสคนนี้
ทำอะไรอยู่จ๊ะ อ่ะมานั่ง
นี่ เขาชื่อคุณวิทูลนะคนนี้
ค่ะ
เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวเรียกว่ามั่นคงแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะซื้อคือมีประกันแล้วนะอยากจะซื้อประกันเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งที่ว่า
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
จะแบบอยากให้เผื่ออนาคตตัวเองกับลูกเขามีลูก7
อ่า
ขวบ
ลูก7 ขวบธุรกิจส่วนตัวแสดงว่าตอนนี้เงินต้องมามากพอละ
อ่ะ ใช่ เขาก็เหมือนแบบอยากจะให้เงินเนี่ยมันทำงานแบบคุ้มค่ามากที่สุดอะไรอย่างนี้ไง
อ่า เอ๊ะ
ในระยะสั้นน้องในระยะสั้นด้วย
อย่างนี้เนี่ยคนอะไรเนี้ยต้องซื้อประกันแบบมีระยะเวลาจ่ายสั้นๆเพราะในช่วงนี้เขาแบบว่าธุรกิจดีอ่ะ
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วก็คุ้มครองนานๆมีแบบไหนบ้าง
อื ม เห็นบอกมีอะไรนะ15/5แต่ก่อน15/5นี่คืออะไรนะ
15คือคุ้มครอง15 ปี
15คือตัวเลขคุ้ม
ตัวเลขข้างหน้าคุ้มครอง15 ปี
คุ้มครอง15 ปี
ตัวเลขข้างหลังหลังทับนะ5 ปีก็คือจ่ายแค่5 ปี
จ่ายแค่5อ๋อสั้นๆเนาะแต่ฉันว่าไม่ใช่เฉพาะคุณวิทูลนะเจเพราะว่า
ค่ะ อ่า อืม
เท่าที่ฉันดูนะฉันสังเกตว่าคนไทยเนาะส่วนใหญ่แบบอยากแบบจ่ายแค่ช่วงสั้นๆ
อ่า อ่าจ่ายนานๆแล้วมันรู้สึกมันเป็นภาระผูกพัน
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย
อ่าแต่ว่า แบบนี้มันดีตรงที่ว่า5 ปีเนี่ยคุณจ่าย
อืม อ่า
ต่อเนื่องถูกไหมหลังจากนั้นคุณหยุดจ่ายเลย
อ่า อ่า
นะผลประกันก็คุ้มครองไป15 ปี
เอาลูกโตพอดีเลยจ้า
อ่ะลูกเขา7 ขวบใช่ไหม
จบก็
22พอดีเลยถึงเวลาตรงนั้นเนี่ย 15 ปีเนี่ยเขาก็อาจจะเอาเงินออกก็ได้นะเพื่อืจะไปส่งลูกเรียนต่อระดับปริญญาโท
22 อ่ะ อ ม อ่ะ
ปริญญาเอกก็ว่าไปหรือบอกว่าเอ้ยไม่เอาละลูกเขาโบยบินไปได้ละเอาเงินก้อนนี้ไว้ต่อเนื่อง
อ่ะ อืม อืม
ยามเกษียณต่อระยะเวลาได้อีก
อ
ไม่ใช่ 15 ปีแล้วหยุดนะ
ื ม อื
15 ปีสามารถต่อได้อีก
ม ก็ต่อได้อ
งั้นีประกันแบบนี้เราชอบตรงที่ว่าสำหรับนักธุรกิจนะมีเงินตอนนี้เหลือเยอะไม่รู้จะทำยังไงให้เงินทำงานแทนเราและคุ้มครองโดยสั้นๆ5
ก อ่ะ เออ อืม อืม
ปีคุ้มครอง15
เออแต่พูดถึงดีนะฉันชอบอ่ะคือจ่ายสั้น
อ่า อ่า อ่า
น่าจะคนไทยหลายๆคนน่าจะชอบด้วยคือจ่ายเบี้ยสั้น
ถูกแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นถ้าดูแล้วจากเคสเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัวนะ
อืม อ่าใช
ที่จะต้องดูแลคนข้างหลังทั้งภรรยา
่ เออ
ลูกเขายังไม่ได้บอกละเอียดแต่พ่อแม่เขาและพ่อแม่ภรรยาอีก
เออ เออยังไม่รู้ว่ามีรายละเอียดอะไรเออ
นะ ถูกไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจะได้
อืม
ครอบคลุมได้
ใช่อนาคตไง
อ่า
เขาก็ห่วงอนาคตตัวเองห่วงอนาคตของลูกด้วยนะแต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่านะทำ15/5อนาคตสดใส
อืมอืม จบจ่ายสั้นๆเท่านั้นนะคะ
แน่นอน ก็คุณวิทูลได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกัน Unit Link คลิกไปตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคาร UOB กับ 2 รางวัลจาก The Asian Banker
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
แต่อยากรู้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ up trend มาแล้วใช่ไหมเวลาจ่ายเวลาอะไรอย่างนี้นี่ต้องถามคุณ
โอเค
ครับ
ได้ประโยชน์มากเลยแต่ว่ายังติดใจอยู่แล้วถ้างั้น
ต่อ อ่า
จะซื้อยังไง
อ่า
อืม
หรือจะจ่ายเงินยังไงดี
ครับ
อ่า
อ่า
ตอนนี้รู้แล้วว่าอยากได้อะไร
อ่า
อืม
จะซื้อที่ไหนใช่ไหม
อ่า
จ้ะ
ครับตอนนี้จ่ายยังไงเพราะว่าแต่ละที่โดยเฉพาะออนไลน์เนี่ยจะมีChoice
อ่า
หรือว่ามีทางเลือกในการจ่ายเงินที่มากกว่าหนึ่งอย่าง
อืม
อ่า
ทั้งโอนจากบัญชีทั้งเดบิตเครดิตหรือว่าบางทีก็เป็น
อ่าอ่า
wallet ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ช่วยทำให้การใช้จ่ายเนี่ยมันมีความคุ้มมากขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องดูดีๆเหมือนกันอันแรกสุดก็คือว่าแต่ละเว็บไซต์ทุกวันนี้มันจะมี
อืมอืม
promo code
อืม
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะก็ต้องคอยดูนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้มี promo code อะไรแต่เนี้ยกลับไปเรื่องเดิมเลยเราก็ไม่สามารถเข้าไปเฝ้าทุกเว็บทุกร้านได้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเว็บเพจ
อืม อ่า อ่า
อืม
อ่า
ที่เขาจะรวบรวมเวลามีโปรเขาจะ alert ขึ้นมา
อืม
เราก็แค่ไป follow เว็บไซต์พวกนี้ครับบางทีก็เป็น Facebook บางทีก็เป็น Instagram เราก็ไป
อ๋อเหรอ อ่า
follow ไว้เวลาเขาเจอโปรดีๆครับเขาก็จะมาแชร์ว่าเอ๊ะตอนนี้มีโปรดีๆนะครับ
อ่า อืม
อืม
อะไรบ้าง
ก็สามารถที่จะทำให้เราเข้าไปซื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าทุกอย่างทุกวัน
อ่าถาม
อืม
แล้วเราจะทำอย่างนี้ได้ไงให้มันปิ้งขึ้นมาให้หาเราได้ไง
ครับก็คืออย่างใน
ค่ะ
Facebook อย่างเงี้ยครับมันจะมีว่าสมมติว่าเราอยากจะตามเพจนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปกดติดตาม
ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็ไปกดไว้ว่าขอ see first ก็คือว่าถ้าเว็บไซต์เนี้ยมีการอัปเดตอะไร
อ๋อ
อืม
หรือว่า Facebook Page นี้มีการอัปเดตอะไรเนี่ยมันจะขึ้นมาเตือนเรา
นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องรู้ตัว
ครับ
เพจของเขาด้วยถูก
เพจก่อนใช่
อืม
ไหม
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมครับอยากรู้อะไรพิมพ์ลงไป
อืม
ที่
เช่นตั๋วถูกสมมตินะครับหรือว่าโปรดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าทุกวันนี้เพจใน
อ่า อ่า อ่า
Facebook ที่ทำเรื่องพวกนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างไป
อื
ใช่
search ใน Google เหมือนกัน
ใช่ครับ
เห็นไหม
มสะดวกสบาย
ช่องทางไปได้ละที่ถามเพราะคือไม่รู้อ่า
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อันแรกคือ promo code ของตัว
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ช่องทางการขายเองอันที่2ก็คือตัวการจ่ายเงินอย่างบัตร
อ่า
อ่า
เครดิตเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นตลอด
อ่า
ใช
ใช่ไหมครับ
่
โปรโมชั่นบัตรเครดิตนี้ใช้ที่ห้างนี้ใช้ที่
อ่าอ่า
อ่า
เว็บไซต์นี้ได้อะไรอัน
อ่า อ่า
อ่า
นั้นก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่เป็นเฉพาะช่วง
อืมอืม
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นที่เป็นสิทธิประโยชน์ยาวๆของบัตรเครดิตเช่นการให้
ค่ะ อ่า
point
อ่
อืม
การให้
า
ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อีกอันนึงที่มันใหม่ขึ้นมาช่วงนี้ก็คือว่ามันจะมีอย่าง
อ่า
wallet
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับที่เข้ามา
อ่า
ที่สามารถจ่ายผ่าน wallet ได้นะครับ
อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า wallet หลายๆอันเนี่ยก็มีโปรโมชั่นที่ดี
อ่า
อืม
แต่ตัว wallet เองอ่ะก็ต้องมีที่มาของเงินที่จะเข้าไปใน
อ่า
wallet
อืมอืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งสมัยนี้หลายๆ wallet เนี่ยสามารถที่จะเลือกเอาบัตรเครดิต ไปเป็นที่มาของเงินได้
อืม
หมายถึงว่าเราใช้เงินผ่าน
อ๋อ
wallet ก็จริงอยู่แต่ว่า
อืม
source of fund หรือว่าที่มาของเงินเนี่ยมันจะไปตัดบัตรเครดิตที่เราผูกไว้
อืม
ซึ่งการผูกเนี่ยผูกแค่ครั้งเดียว
อ่าอ่า
อ่า
หลังจากนั้นพอไปใช้ wallet นี้ทุกครั้งมันจะตัดบัตรเครดิตนี้
อ่า
อ่า
อย่างสมมติบัตรเครดิต Tomorrow ตอนนี้ครับเราก็มีโปรโมชั่นว่าถ้าเกิดว่าใช้บัตร
ค่ะค่ะค่ะ
Tomorrow ผูกกับ
อ่า
Rabbit Line Pay ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
ผูกกับ True Money Wallet
อ่า
อ่าอ่า
นะครับหรือ Even Grab นะครับ
อ่า
อ่า
แล้วเอาไปซื้อของปุ๊บมันก็มาตัดบัตรเครดิต
อ่า
ได้ rebate เพิ่มอีก 15% เพราะฉะนั้นสมมติว่าเป็นร้านค้า
อืม
อ่าอ่า
ที่ Rabbit หรือว่าที่ True Money Wallet เนี่ย
อืม
อ่า
เขามีโปรโมชั่นได้โปรโมชั่นต่อแรกจาก
อ่า
Wallet
อืม
จาก wallet
แล้วก็ยังมาได้ 15% จาก
จาก UOB
UOB ด้วย
UOB ด้วย
เหรอแล้วมันจะลดตรงนั้นเลยไหมอ่ะ
ครับก็คือถ้าเป็นไอตัวโปรโมชั่นของ Wallet ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเขาแต่ของ
อ่า
อ่า
UOB เนี่ยเรามาคืนเงินให้ที่หลังตอนสิ้นเดือน
อ่า อ๋อ
อ๋อ
15% อันนี้อย่างสมมติ Tomorrow ใช่ไหมครับเข้าแอปไปตอนสิ้นเดือนเนี่ยตอนที่เงินคืนเข้าปุ๊บมันจะโชว์ขึ้นมาเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า ค่ะ
transaction
อ่า
ว่ามีเงินคืนเข้ามาเท่าไหร่นะครับ
อ่าอ่า
อ่า
แล้วก็ถ้าเราอยากจะคำนวณว่าเอ๊ะมันเข้าถูกต้องไหมเนี่ยเราก็กลับไปดูรายการย้อนหลัง
อ่าอ่า
อืม
อ่า
ว่าเรามีทำรายการไปเท่าไหร่เอา 15% คูณปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันเท่ากับเงินคืนที่ได้รับไหม
อ๋อเพราะว่า ของ Tomorrow UOB เนี่ยเขาจะเก็บ record เอาไว้หมดว่ารูดไปเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
อืม
สวรรค์และ
อื
เลิศ <laughs> ชอบ
มนี่เห็นไหม
อ่า
Tomorrow you'll be อีกแล้ว
อืม
อ่า
เท่ากับว่าเราได้สองเด้งเลยนะ
ใช่ครับใช่
อ่
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้
า
promo code ของสมมติ
อ่า
Shopee Lazada
อ่า
อ่า
หรือว่าใช้ Wallet
อ่า
อ่า
แต่ถ้าตัวการจ่ายเงินเกิดขึ้นบนบัตรเครดิต UOB ก็ได้อีก
อ่า
15%
อ่า
เออ
Shopee Lazada ก็เหมือนกันนะครับทุกวันนี้ถ้าซื้อของบน
เออ
Shopee Lazada
เออ
ใช้บัตร Tomorrow by UOB ได้ Cashback 15% ทุกชิ้น ไม่ต้องรอ 11 11 ไม่ต้องรอ
ฮ่อ
12 12 ด้วย
เห
เออเห็นไหมไม่
นะครับ
รอ
ต้องไปโอ้โหตะลุมบอลวันนั้นเนาะ
ใช่
เออเราก็บอกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นวันที่เป็น 11 11 12 12 มีโปร
อ่า
ก็ได้ตรงนั้นด้วยแล้วก็ยังได้อันนี้อีกใช่ไหมครับ
เพิ่มอีก
อ่าเอ้ยมันต่างกับแบงก์สมมติเราไปช้อปปิ้งที่ห้างโทษทีนะคะพี่จากประสบการณ์ก็คือไปช้อปปิ้งที่ห้างแล้วรูดการ์ดเนี่ยมันสะสมสกอร์
ครับ ครับ
อ่ะ
แล้วเอาสกอร์มา discount 13%แลกเป็น
มาแลกเป็นส่วนลดครับ
อ่า
ส่วนลด
อ่า
แต่อันเนี้ยมันสามารถจะคืนให้
คืนให้เลย
คือ
เลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
มันคนละอย่างกันนะ
ใช่
ครับ
เห็นไหม
เออแล้วพี่เข้าใจว่าเดี๋ยวนะในบัตรเครดิตเองก็จะมีสกอร์สะสมให้ด้วยถูกไหมเผื่อเป็นคะแนนในการแลกมา
ใช่ครับ อย่างบัตรเครดิต Tomorrow เนี่ยเราให้เป็น cashback เพราะ
อืม
อ่า
ฉะนั้นนอกจาก 15% ที่เป็น cashback เฉพาะ
คืนให้แล้วอ่า
ของร้านนั้นๆแล้วนะครับ
อ่า
ก็จะมีตัวเงินคืน 1% กับ 3% ที่เราให้บนทุกการใช้จ่ายอีกนะครับ
โอ้โห
1% เนี่ยทุกการใช้จ่าย
ค่ะ
3% เนี่ยบนหมวดการใช้จ่ายที่เราเป็นคนเลือกเองเราเลือกได้3หมวดต่อเดือน
อ่า อ่า
อ่า
ครับผม
มีอิสระในการเลือก
อ้าย
เจก็
รู้สึก
เลือกเลยสามหมวดแต่เราว่าจ่ายยังไงอะสำคัญ
สวรรค์ อ่า
มันต้อง safe ด้วยไงมันต้อง
ครับ ใช่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือต้องปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยเออ ถ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ูกคือสำหรับพี่อะเราเติบโตเราใช้ชีวิตไปกับโลกดิจิทัลได้
อ่า อ่า
เราสนุกไปกับมันได้แต่เราต้องปลอดภัย
อืม อ่ะโอ้พอพูดถึงปลอดภัยนิดนึงฝุ่นพี่เป็นคนไม่กล้าซื้อของผ่านบัตร
ครับ
อันนี้กลัวมากปกติถ้าซื้อออนไลน์ก็จะจ่ายมาที่บ้านส่งของ
มาเก็บตังค์
ครับ
แล้วจ่ายมา
ที่บ้านฉันใช่
จ่ายที่บ้าน
คือเจ๊ลูกหมูใช้วิธีนี้เหรอ
จ่ายเป็นเงินสด จะไม่จ่ายบัตรเครดิตเลยเพราะ
อ๋อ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 เออ
จริงๆอันเนี้ยดิจิตอลก็ช่วยได้
กลัว อ่า
เออ
อย่าง Tomorrow เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดวงเงินเองได้
อ่า อ่า
อืม
และสามารถเปลี่ยนได้ในแอป
อืม
เพราะฉะนั้นสมมติว่าเรากลัวใช่ไหมครับเราจะไปทำรายการบนเว็บไซต์กลัวว่าคนจะเอาข้อมูลเราไปนะ
อ่า อืม
อ่า
ครับ
ใช่
เราก็ไปกำหนดวงเงินให้มันต่ำหน่อย
อ่า
อืม
สมมติว่าผมอาจจะวงเงิน 100,000 บาท
อ่า
อ่า
แต่วันนี้ผมจะไปทำรายการบนเว็บไซต์ผมก็ลดวงเงินเหลือแค่10,000 นะครับเพื่อว่าสมมติเกิดอะไรขึ้นโชคร้ายจริงๆ
อืม
ความเสียหายก็จะน้อย
อ่า
เพราะว่าเราไปลดวงเงินแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะต้องซื้อของที่เป็นชิ้นใหญ่เราก็มาเพิ่มวงเงินปุ๊บแล้วก็ซื้อแล้วก็ปรับกลับลงมาได้
อ่า
ลด
เพราะทุกอย่างทำได้ตลอดเวลา
ฝุ่นมีอย่างนี้ไหมถ้า
เดี๋ยวลดเพิ่มลดเพิ่มเจ๊จำไม่ได้เพราะเงินเจ๊เท่าไหร่
จะจำไม่ได้ว่าเงินเท่าไหร่ สมมติพี่ไปเป็นแสนละแล้วพี่ก็ลืมไปเลยแล้วอยู่ๆ
อ่า
เออ
เนี่ย
อืม
คือระบบมันจะ protect เจ๊ยังไงแม่เอ้ยอันนี้วงเงินพี่ยังอยู่แสนนึงอะพี่ไม่
ครับ
เออ
ปรับลดอ่ะเออ
อันเนี้ยปกติธนาคารเนี่ยมันจะมีระบบในการที่เราจะ ตรวจสอบข้อมูลที่มีความผิดปกติอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ่า
เช่นสมมุติว่าปกติเราไม่เคยใช้ transaction ใหญ่ขนาดนี้
อ่า
เออ
นะครับแล้วมันก็จะมีด้วยว่าในหมวดที่มีความเสี่ยงสูง
อ่า
เช่นสมมติอยู่ดีๆมีการรูดในร้านทอง
อ่
โอ้
หรืออะไรที่มันสามารถเอาไปขายได้เพราะปกติคนที่จะ
า อ่า
fraud บัตรเราเนี่ย
อืม
มันต้องไปซื้อของแพงๆ
เขาจะต้องซื้อ สิ่งที่แพง
เออ
ใช่กล้อง
และ liquid
ถูก
เกิ้งอะไรเงี้ยอ่า
และเอาไปขายได้ง่ายถูกไหมครับเพราะ
ใช
อ่า
ฉะนั้น
่
อ่า
อิเล็กทรอนิกส์ร้านทองเนี่ยเราก็จะมีการ
อืม
detect ว่า
อ่า
อืม
มีรายการใหญ่
อ่า
หรือบางทีรูดติดกันหลายๆครั้ง
อ่า
อืม
ในที่เดียวกันซึ่งปกติคนจะไม่ทำ
ไม่ทำ
อ่าอ่า
มันก็จะ alert ขึ้นมาในระบบของแบงก์แบงก์ก็จะมีการตรวจสอบ
อ่า
เอออันนี้ดี
บางทีเขาก็จะโทรหาใช่ไหมครับบางครั้งที่เราได้รับ
อ่า
call จากธนาคาร
อืม
พอเราบอกว่าโอเคอันนี้เป็น transaction ที่เราใช้จริงก็ไม่มีปัญหาแต่
อ่า
อ่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ปุ๊บเราก็จะได้รู้ทันท่วงที
ค่ะ
ทันทีเออเออ
อืม <laughs>
อ่ะวันนี้ขอบคุณฝุ่นมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคาร UOB สำนักงานใหญ่ค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำติดตามพวกเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะ Money Cafe แล้วก็ YouTube Channel KanClub ค่ะ KANCLUB ดูรายการย้อนหลังได้ทุกตอนค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะแล้ววันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ